สวัสดีค่ะนักเรียนคลิปนี้เรามาเรียนเรื่องสมบัติวรรณคดีไทยนะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือวรรณคดีวิจักรนะคะ เล่มสีเหลืองนะคะ เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ สมบัติวรรณคดีของไทยนะคะ มนุษย์กับศิลปะ ความรู้สึกพอใจเพลินใจก็เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะคะ มนุษย์ไม่ได้มีความจำเป็นและความต้องการทางกายเท่านั้น แต่ยังมีความต้องการทางใจที่อยากจะมองสิ่งที่สวยงาม และก็ฟังสิ่งที่ไพเราะ เพื่อให้สบายใจและก็บำรุงจิตใจนะคะ ให้สดชื่นร่าเริง มนุษย์จึงสร้างสิ่งที่มีความไพเราะนะคะ จึงเรียกว่าศิลปะนะคะ ศิลปะมีสื่อแสดงต่างๆกันนะคะ อาทิเช่น ภาพวาดใช้สีและเส้น ดนตรีใช้จังหวะและทำนองนะคะ วรรณกรรมใช้ภาษา พวกเหล่านี้เป็นต้นค่ะ วรรณกรรมและวรรณคดีนะคะ งานศิลปะที่ใช้ภาษาเป็นสื่อ เราเรียกว่าวรรณกรรมค่ะ ซึ่งเกิดจากความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์นะคะ วรรณกรรมเรื่องใดที่มีผู้นิยมชมชอบและก็สืบทอดต่อกันมาช้านาน ถือว่าเป็นผลงานที่ควรค่าแก่การศึกษา เราก็เรียกว่าวรรณคดีค่ะ เมื่อจะเน้นให้เจาะจงลงไปอีกว่า เป็นผลงานที่บรรพบุรุษของคนไทยสร้างสรรค์ และสืบทอดต่อกันมาถึงรุ่นลูกหลานนะคะ เราก็อาจเรียกวรรณคดีของคนโบราณนั้นว่า วรรณคดีมรดกค่ะ เช่นเรื่องไตรภูมิพระร่วง รามเกียรติ์ ขุนช้างขุนแผน พระอภัยมณีนะคะ เรามาจำแนกวรรณคดีเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งก็คือวรรณคดีมุขปาฐะนะคะ ซึ่งถ่ายสืบทอดกันมานะคะ แบบปากต่อปากนะคะ เช่นเพลงพื้นบ้าน พวกนิทานชาวบ้าน บทกล่อมเด็กนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณครูยกมานะคะ ประเภทที่สองนะคะ วรรณคดีลายลักษณ์ มีการจดบันทึกไว้ในต้นฉบับสมุดไทย ต้นฉบับสมุดลาน หรือว่ามีการพิมพ์เผยแพร่แล้วนะคะ วรรณคดีก็จำแนกตามแหล่งที่สร้างสรรค์งานเป็น สองจุดหนึ่ง วรรณคดีท้องถิ่นนะคะ เช่นนิทานพื้นบ้าน สองจุดสอง วรรณคดีราชสำนักนะคะ ผลงานส่วนใหญ่ก็เป็นของพระมหากษัตริย์และก็ข้าราชบริพารนะคะ เช่นเรื่องอีเหนา เรื่องริริตตะเลงพ่ายนะคะ เหล่านี้เป็นต้นค่ะ เมื่อนักเรียนศึกษาคลิปเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนมาทำแบบฝึกหัดนะคะ มีอยู่สามข้อให้นักเรียนตอบคำถาม ข้อที่หนึ่ง วรรณคดีมีคุณค่าในด้านใด ข้อสอง วรรณคดีและวรรณกรรมมีความแตกต่างกันอย่างไร ข้อสาม เหตุใดมนุษย์จึงเกี่ยวข้องกับศิลปะ นะคะ ส่งในห้องเรียนออนไลน์ภาษาไทยม หนึ่งค่ะ